รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสูงวัย Cyber
สูงวัยไซเบอร์
ผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอที
ผมออสไทโรด
เราสองคนนะครับจะมาเจอกับคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับกับเรื่องราวบนโลกไซเบอร์และโลกไอทีนะครับ
ใช่ครับ
มาอธิบายมาสอนคุณให้รู้วิธีการใช้งาน
ครับ
แล้วก็นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ เพราะว่าเราเข้าสู่ยุคของดิจิตอลกันแล้ว
ใช่ครับผม
นะฮะใครที่ยังเป็นอนาล็อกอยู่ยกมือขึ้น
เป็นอยู่ <laughs> เราก้ำกึ่งกึ่ง
เราเรายังเป็น analog and digital อยู่เรายังมีตัวแปลง
ใช่ครับ
converter อยู่
ยังมีตัวแปลง
นะฮะเราทุกคนนะฮะไม่ต้องห่วงบางคนอาจจะบอกว่าแหมคนอื่นดิจิทัลกันหมดแล้ว
ใช่ครับ ครับ
เราคงไปไม่ทันแล้วแหละเราคงเป็นคนล้าหลังของโลกนี้ไม่จริงครับนะฮะคนยุคนี้ไปจนถึงอีกสิบปียี่สิบปีข้างหน้า
ไม่จริงครับใช่ ครับ
ยังเป็นคนที่เป็นยุคผสมระหว่างอนาล็อกกับดิจิทัลอยู่
เป็นรุ่นกลางเก่ากลางใหม่
ใช่
เป็นลูก เอ่อ เป็นประมาณแบบครึ่งบกครึ่งน้ำไม่ใช่
ใช่ใช่ช่วงของรายการเรานะครับแบ่งออกเป็นสองช่วงนะครับช่วงแรกนี่คือเป็นช่วงที่บอกเล่าวิธีการนะครับเป็นช่วงแบบ how to นะฮะเพราะฉะนั้นไปดูช่วงแรกกันเลยครับนี่คือปังแน่แค่ทำตาม วันนี้พี่ออสนำเสนอเรื่องราวของ
<laughs> โปร
การลงโปรแกรม
โปรแกรมนะครับอ่าหลายคนอาจจะคุ้นเคยกับการลงแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ
เออตกลงมันเรียกว่าอะไรกันแน่ตกลงมันเรียกว่าโปรแกรมหรือเรียกว่าแอปพลิเคชัน
นั่นสิ อืม
ตกลงมันเรียกว่าอะไรกันแน่
นั่นสิ จริงๆ อย่างผมจำได้เหมือนเคยคุ้นๆว่าปกติเรียกว่าแอปพลิเคชันนะใช่ไหมเห็นพี่หลามเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ ผมเคยคุยกับฝรั่งตั้งแต่สมัยยังไม่มีมือถือ
ครับ ครับ
คือเราอะคนไทยจะรู้สึกว่าเราเรียกแอปพลิเคชันเฉพาะตอนมีมือถือ
ใช่
แต่จริงๆสมัยก่อนตอนผมเริ่มใช้ Macintosh ครั้งแรกเนี่ย
เขาเรียกแอปพลิเคชันเหมือนกัน
เขาก็เรียกแอปพลิเคชันละ
เอ่อในคอมพิวเตอร์ใน Windows มันจะมีขึ้นว่าเรียกแอปพลิเคชันนะบนสุด
อ่าใช่
สมัยก่อนนะเออเรียกแอปพลิเคชัน
แอปพลิเคชัน
ใช่แล้วโปรแกรมมันมาตอนไหนเนาะ
มันเป็นคนไทยนี่แหละครับที่สอนเราใช้คอมพิวเตอร์ตอนนั้น
เหรอครับเรียกโปรแกรม
น่าจะเป็นคนที่เอายกเครื่อง Macintosh มาวางแล้วก็บอกว่าเนี่ยเวลาพี่เปิดโปรแกรมนะพี่ก็ไปตรงนี้นะแล้วพี่ก็ double click นะจิ๊กจิ๊กจิ๊กเงี้ยแล้วเดี๋ยวโปรแกรมมันก็เปิดขึ้นมามันก็ฝังหัวผมไง
อ่า อ๋อเออใช่
ใส่หัวผมมันตั้งแต่แรกว่าเป็นโปรแกรมอ่ะ
อ่าใช่แต่จริง
นะแล้วแล้วก็เราก็พูดโปรแกรมโปรแกรมโปรแกรม
ครับ
ฝรั่งก็ถามนะ What do you program
อ่า
you you จะโปรแกรมอะไรอะ
เออคืออะไรโปรแกรม
โปรแกรมมันคือมันคืองานมันคืองานที่คุณจะทำ
อ๋อคือชิ้นชิ้นตัวตัวซอฟต์แวร์การข้างในเออ
ไม่โปรแกรมมันแปลว่างานครับ
งานใช่ไหมเออใช่
โปรแกรม progress เนี่ยมันคือขั้นตอนการปฏิบัติงาน
อ่า ครับผมคือการทำงานนั่นเองคล้ายๆอย่างนั้น
เออ programming ก็คือเขียนคำสั่งลงไป programming
อ่าอย่างนั้นเรียกแอปพลิเคชันน่ะถึงจะถูก
ถูกไหมฮะ ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นในคอมพิวเตอร์หรือในโทรศัพท์มือถือก็เรียกแอปพลิเคชัน
ถูก
น่าจะถูกที่สุด
แต่เราก็เรียกกันมาทั้งชีวิตแล้วครับเราก็โปรแกรมกันต่อไปเถอะ
แล้วผมจะไปต่อยังไงสคริปต์ผมเขียนโปรแกรมไว้หมดเลย
กับโปรแกรมพี่พี่โปรแกรมเลยตามปกติเลย
อ่ะเล่นนะครับอ่ะการสมมติการติดตั้งแอปพลิเคชันในในคอมพิวเตอร์ที่เป็น
ครับ
Windows ก่อนแล้วกันนะครับ
อ่ะมา
ใน Windows เนี่ยในยุคปัจจุบันเนี้ยการลงไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
เป็นไงครับ
ก็จะเป็นลักษณะอ่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ
นี่
อ่านี่คือหน้าจอตัว Windows ของผมนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยให้กดปุ่ม Start นะครับตรง Start เมนูข้างล่างเนี่ยมันจะมีจะมีตัวอยู่อันหนึ่งนะครับเรียกว่าตัว
ครับ
Microsoft Store ครับตัวสีขาวๆเนี่ยครับ
ครับครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่า Store หรือตัว Microsoft Store นั่นเองนะครับก็กดเข้าไปครับพอกดเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะมันจะมีตัวอย่างโปรแกรมคล้ายๆในโทรศัพท์มือถือเลยครับ
ครับ โอ้
อ่ามันก็จะมีเกมมีเกมมีแอปพลิเคชันต่างๆมีเกมที่ใช้ในการทำโซเชียล
เหมือนเลยเนาะ ครับ ครับ นี่
มีแอปพลิเคชันที่เนี่ยส่วนใหญ่ในภาษาในในเมนูในในตัว Store ต่างๆใช้คำว่าแอปนะ
ครับ
อ่านะครับจะมีแอปฟังเพลงหรือแอปตบตกแต่งภาพอย่าง Photoshop
ครับ
คือมีแทบทุกอันแล้วครับ
อืม
ใน Microsoft Store เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากไม่ต้องไปลงเหมือนสมัยก่อนที่ไปดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วติดตั้งแล้ว
ครับ
เดี๋ยวนี้ใช้ตัว Store ได้เลยนะครับผมอ่าเนี่ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็อาจจะเลื่อนอ่าเดี๋ยวตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองลงแอปตัวหนึ่งครับ
ครับ ครับ
น่าจะเป็นเอาสักตัวชื่อแอปตัว TikTok ก็ได้อ่า
โอ้กำลังฮิตเลย
อ่าสมมุติว่าเราอยากจะได้
นี่
TikTok เราเลื่อนเมาส์ไปตรง TikTok นะครับมันจะมีคำว่าฟรีอยู่เห็นไหมครับ
ครับ นี่ครับ
ก็กดเข้าไปครับพอกดเข้าไปก็กด get ครับ
ครับ
get ก็คือการที่จะเอาตัว TikTok มาลงในเครื่องของเราครับ
อืมเอาตัวนี้
เอาตัวนี้ก็กด get ได้เลยนะครับซึ่งก็ต้องใช้เวลาในการดาวน์โหลดขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของแต่ละท่านนะครับถ้าเร็วก็ลงแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับแต่ว่าถ้าอินเทอร์เน็ตช้าก็อาจจะช้านิดหนึ่ง
ครับ อืม นี่
อ่านะครับ
ปึ๊สเดียวได้แล้ว
อ่าพอโดดพอดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วเสร็จปุ๊บแล้วก็ติดตั้งเสร็จเลยก็ใช้ได้เลยครับ
อื
ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ก็สามารถที่จะสามารถใช้งานได้เลยตอนนี้มันติดตั้งดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บเมื่อเรียบร้อยมันพร้อม
ม นี่ โอ้ ครับ
มันจะมีคำว่า Open ครับ
ครับ
ตัว Open ก็สามารถเปิดใช้งานได้เลยครับนี่คือ TikTok ถ้าเราลงเสร็จเรียบร้อยก็เนี่ยอันนี้เรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานตัว TikTok ได้เลย
มันแตกต่างจากสมัยก่อนนะพี่ออนเนาะสมัยเราเป็น
ใช่ครับผม
Windows สิบ Windows เจ็ด
ครับ
นะสมัยนั้นยังไม่มี store แบบนี้
ใช่
แล้วก็เวลาเราอยากได้ซอฟต์แวร์อะไรเราก็ต้องไป search ใน Google นะครับไปที่เว็บไซต์ของเจ้าของซอฟต์แวร์นั้น
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
แล้วก็ไปดาวน์โหลดหรือไม่ก็จะมีอย่าง เว็บไซต์อะไรนะที่เป็นศูนย์รวม ดาวน์โหลด ดอทคอม
ดาวน์โหลด ดอท คอมใช่
อ่านะฮะ
เมื่อก่อน ไทยโหลด ดอท คอมก็มี
<coughs> ของซีเน็ต นะ
อ่าหรือ Thaiware ก็มี แต่เดี๋ยวนี้แทบจะไม่ต้องใช้อย่างนั้นเลยครับ
ใช่ครับ ครับ
ก็คือเข้าที่ Store แล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยอ่าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการลบแอปพลิเคชัน
นะฮะ ครับ
ในตัวตัวสมมติว่าเนี่ยเมื่อกี้เราลง TikTok ไว้ใช่ไหมครับ แล้วกดเนี่ย TikTok เนี่ยเราคลิกขวาก็ได้นะครับ
ครับ
พอปกติใช้ก็คือคลิกซ้ายปกติถูกไหมครับแต่ถ้าเราต้องการจะลบอ่ะเราก็คลิกขวาครับ
ฮะ
แล้วก็ uninstall ได้เลยครับ
โอ
เห็นด้าน้ล่างไหมครับ มันจะมีคำว่า uninstall
ครับ
คลิกขวาที่ตัวแอปพลิเคชันตัวนั้น แล้วก็กด uninstall
ครับ
เราก็มันก็จะเป็นการลบแอปพลิเคชันเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะถามก่อนว่าตกลงแน่ใจนะ
อืม
จะลบแอปนี้แน่นอนใช่ไหมเราก็เลือก uninstall ได้เลยครับ
ครับ
อ่า อันนี้ก็ง่ายนะ ใช้งานง่าย เมื่อก่อนจะต้องไปที่
โอ้
Control Panel ไปที่แอปพลิเคชัน
เออ
ไปที่ uninstall แล้วก็เลือก Search ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ใช้งานง่ายกว่าเมื่อก่อนเยอะครับ
ใช่ อืมทำงานง่ายขึ้นเยอะเลย
นี่ อ่าใช่ครับ นี่คือตัวอย่างอย่างหนึ่งคือการติดตั้งแล้วก็ลบตัวแอปพลิเคชันใน Windows สิบเอ็ด ถูกไหมครับ
ใช่แล้วครับ
ต่อมาอีกอันหนึ่งอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อย ก็คือสมมุติว่าโดยปกติเราจะกดตัวเมนูใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวเมนูขึ้นมาเนี่ยเสร็จปุ๊บมันจะมีแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราใช้บ่อยมันจะอยู่ข้างบนถูกไหมครับ
ครับ
เนี่ยอันเนี้ยเราเราสามารถที่จะเลือกแอปพลิเคชันที่เราต้องการให้อยู่ตำแหน่งบนบนซึ่งเวลาเรากดแล้วจะได้คลิกง่ายครับ
อืม
อ่าเขาเรียกว่าการ pin ครับ
ครับผม
อ่า pin เห็นคำว่า pin ข้างบนไหมครับ
ฮะ
ตรง pin P I N N E D เนี่ย pinned เนี่ยคือการระบุว่าแอปพลิเคชันตัวไหนที่เราจะใช้บ่อยๆใน
ครับ
Windows สิบเอ็ด เนี่ย
ครับ
เราก็กดให้มันเลือกแล้วอยู่ข้างบนเลยก็ได้
ครับ
นะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับอ่าเนี่ยจริงๆมันอยู่ข้างล่างด้วย โปรแกรมที่ผมใช้บ่อยๆ ตอนนี้อยู่ข้างล่างเดี๋ยวต้องลากขึ้นข้างบน เราก็พิมพ์ชื่อโปรแกรมก่อนครับ
ครับ
อันนี้คือการอ่าสมมุติเราเข้าโปรแกรมแล้วเปิดโปรแกรม
อืม
ปกติเนี่ยสมมติเราพิมพ์ Word ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วถ้าเราจะใช้ Word เราก็พิมพ์คำว่า Word W O R D เสร็จแล้วปุ๊บเราต้องการจะ
อืม
pin ครับ กดคลิกขวาครับ
ครับ
คลิกขวาเนี่ยมันจะมี pin to start ครับ
Pin to start menu
pin to start หรือ pin to taskbar ถ้า taskbar คือมันจะมีไอคอนของตัวโปรแกรมนี้อยู่ด้านล่าง
อยู่ด้านล่าง อืม
นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ pin to start ก็คือจะอยู่ด้านบนเลย
ครับ
นะครับอ่าสมมุติเรากด pin to start ครับอ่าแต่ว่าครั้งแรกอ่ะมันจะอยู่ด้านล่างก่อนครับอ่ากด start ปุ๊บมันจะไปอยู่หน้าในมันจะอยู่ข้างล่างสุดเห็นไหมฮะ
ฮะ อ้าวทำไมอ่ะ
ของตัวของตัวไอตัว pin ถูกป่ะเพราะว่ามันถูก
ครับ ครับ
add ล่าสุด
อ๋อมันถูกเรียงจากเก่าไปใหม่
อ่าเพิ่มล่าสุดปุ๊บแล้วเราทำไงครับ เรากดลากครับ drag ลากไปไว้ข้างบน
อ๋อเราต้องจัดเรียงลำดับเอง
ต้อง แรงหรือเราจะเอาออกก็ได้นะครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวนะครับปุ๊บ unpin unpin ก็คือเอาออก
นี่
ก็คือเอาออกจากตำแหน่งที่เราจะใช้บ่อยๆ อย่างเช่น Excel นะครับ
ครับ
Excel เราก็คลิกขวา pin to start ก็ได้ ถ้าเราใช้บ่อยถูกไหมครับ
ครับ นี่
อ่าพอปุ๊บกด start ปุ๊บมันก็จะมี Excel อยู่ข้างล่างแล้ว เราก็ลากขึ้นมาข้างบน
อ่าจับย้ายขึ้นไป
โปรแกรมอะไรก็ได้นะครับ เราพิมพ์ชื่อโปรแกรมแล้วเราก็สามารถที่จะใช้บ่อยนี่ อันนี้ใช้บ่อยก็กดปุ๊บแล้วใช้ได้เลย
ครับผม
ก็คือเป็นอีกเทคนิคหนึ่งสำหรับคนที่ใช้
ครับ
Windows สิบเอ็ด ผมว่าน่าจะอยากเอามาใช้ เพราะว่าทำงานบ่อยไม่ต้องมานั่งคลิกหลายรอบ
ครับผม
ไม่อยากจะให้เดสก์ท็อปรกก็ใช้การ pin
อืม
หรือการ search
ครับ
เหมือนเหมือนในมือถือไหมหลักการในเนี้ยเหมือนมือถือเลย
น่า คล้าย
ใช่ครับเนี่ยเป็นหลักการที่เขาเปลี่ยนการใช้ Windows ใหม่ใน Windows สิบเอ็ด
ๆครับ
เนี่ยคนที่เคยใช้ Windows อื่นมาก่อนอาจจะยังไม่คุ้นกับวิธีนี้
ครับ
ลองใช้ดูครับ เป็น Windows สิบเอ็ด
ครับผม
น่าสนใจมากครับ
นี่ครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับโปรแกรม
ครับผม
ในการ pin และการติดตั้งและการถอนนะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งพอตั้งแต่เป็น Windows สิบเอ็ด เนี่ย เขาจะไม่เหมือนเมื่อก่อนละ
ใช่
สมัยก่อนนี่โอ้โห double click ไฟล์ติดตั้งเนี่ย installer จุด exe
ครับ ใช่
double click ขึ้นมาแล้วก็มีหน้าต่างโปรแกรมอะไรกด next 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 next
next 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 โอเค
นะที่เขาแซวกันว่า next generation
อ่าอ๋ออ๋ออ๋อเหรอ next
ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้กดติดตั้งอันเดียวเองปุ้งเดียวแล้วไปเลยหมุนว่าบดาวน์โหลดด้วย
ใช่ ใช่ครับ
สมัยก่อนต้องดาวน์โหลดตัวติดตั้งมาก่อน
แต่แต่ว่าแอปพลิเคชันหรือโปรแกรมบางตัวก็อาจจะยังไม่ได้อยู่ใน
ฮะ
Store
ไม่อย่างนี้อ๋อบางตัวไม่ได้อยู่ในทุกตัว
ซึ่งแต่ว่า ใช่แต่ว่าจริงๆ
ครับ
ถ้าตัวไหนที่ไม่อยู่ใน Store ต้องระวังนิดนึงนะ
ครับ
บางทีมันก็อาจจะเป็นโปรแกรมที่แฝงมัลแวร์หรือแฝงไวรัสได้ ก็ลองดูแอปพลิเคชันที่มันดูน่าเชื่อถือนิดนึง
ครับ ครับ
ดูใช้งานที่คล่องแคล่วดูใช้งานที่เหมาะสมนิดนึง
อ่า
นะครับผม
พออยู่ใน Microsoft Store นะครับแอปพลิเคชันทุกอันเนี่ยก็จะถูกตรวจและ เช็คเรียบร้อย
ใช่
ว่าเป็นของดีมีความปลอดภัยไม่มีอันตรายต่อผู้ใช้แน่นอน
ใช่ ใช่ครับผม
อันนี้ก็สบายใจได้
ครับผม
ครับผมนี่คือปังแน่แค่ทำตามในช่วงแรกนะครับเราไปต่อช่วงที่สองกันนั่นก็คือกว่าจะมาเป็นแหมวันนี้พูดเรื่องโปรแกรมใช่ไหม
ใช่ครับ
งั้นกว่าจะมาเป็นโปรแกรม ช่วงกว่าจะมาเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์
ครับผมอ่า
หรือว่าแอปพลิเคชัน
เอ่อโปรแกรม
เรา ผมว่าสายไปซะละเราเรียกโปรแกรมกันจนเข้าเนื้อไปแล้วเราไม่สามารถไปเรียกอย่างอื่นได้แล้ว
เอ่อแล้วแล้วกลายเป็นว่ามีการแบ่งนะ
ฮะ
ว่าถ้าเป็นเอ่อโปรแกรม
บนมือถือเรียกแอป
บนเออบนมือถือกลายเป็นเรียกแอป
บน พี ซี เรียกโปรแกรม
เอ่อโดยคอมพิวเตอร์เนี่ยจะกลายเป็นโปรแกรมไปซะงั้น
อ่าเป็นซะอย่างนั้นไป
แล้วโปรแกรมเมอร์ก็แต่จากคำว่าโปรแกรมเมอร์ก็คือคนเขียนโปรแกรมเขียนทั้งแอปทั้งโปรแกรมมันก็ได้ทั้งคู่
โปรแกรมเมอร์ก็เขียนแอปได้ ใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่ต้องเถียงกันว่าใครถูกหรือใครผิดนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> ครับอ่ามาเริ่มจากโปรแกรมมันต้อง
นะฮะ ถ้าเราจะย้อนไปประวัติศาสตร์ของโปรแกรมคอมพิวเตอร์
อืม ครับ
พี่ออสให้พี่ออสเดา
ครับ
ว่าเราจะต้องย้อนกันไปสักประมาณปีไหน
โอ้โหหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดศูนย์มีหนึ่งเก้าแปดกว่าๆมีคอมพิวเตอร์ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ก่อนนิดนึง
อ่าอ่า
หรือโปรแกรมมันจะอยู่ก่อนที่จะเป็นคอมพิวเตอร์อาจจะเป็นหนึ่งเก้าเจ็ดกว่าก็ได้ประมาณ
ก่อนนิดนึงอ่ะ หนึ่งเก้าเจ็ดกว่าเลยเหรอ
ประมาณนั้นเดาเดา
เหรอฮะ
ครับ
ไปไกลกว่านั้นอีกครับ
มีไปไกลกว่าคอมพิวเตอร์
ย้อนกลับไปไกลกว่าคือยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องเลยอ่ะ
อ่าฮะ
มีโปรแกรมแล้วอ่ะ
เอาเหรอโปรแกรมใช้กับอุปกรณ์อื่นนะ
ใช่
อะไรครับ
ใช้กับเครื่องคิดเลขอีกแล้ว
<laughs> เครื่องคิดเลขอีกแล้วเออเครื่องคิดเลขมีโปรแกรมเออมีโปรแกรมไอ้ที่เวลาหนึ่งบวกสองเป็นสามอะไรเงี้ยเหรอนั่นคือการโปรแกรมป่ะ
เออ แปลกดีนะ ใช่ คือสูตรในการคำนวณ
อืม
สูตรในการคำนวณก็คือโปรแกรม
อืม
ย้อนกลับไปนู่นเลยครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับคือโปรแกรมเมอร์คนแรกของโลกนี้
เป็นคุณผู้หญิงเหรอครับ
ใช่แล้วครับ ชื่อคุณเอดา เลิฟเลส ออกัสตา เนี่ยเขาเขียนไว้เลย
อืม
first computer programmer
กูเป็นคอมพิวเตอร์เป็นคนโปรแกรมเมอร์ที่เขียนโปรแกรม
สมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกเครื่องคิดเลขว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เลยเพราะมันคือเครื่องคำนวณซึ่งก็เครื่องคำนวณเครื่องแรกๆก็คือตั้งแต่ยุคสมัยของชาลส์แบบเบจ
อ๋อ อ่าครับ
ชาลส์แบบเบจก็คิดค้นเครื่องคำนวณขึ้นมาแล้วก็มีคุณเอดานี่แหละที่เป็นพนักงานของคุณชาลส์แบบเบจ
ครับผม
ทำงานอยู่ในห้องแลบเดียวกัน
อืม
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะเราสร้างเครื่องคำนวณเสร็จแล้วเครื่องคำนวณนี้ถ้าเป็นฟังก์ชันหลักคือการบวก
ครับ
ใส่ตัวเลขตัวที่หนึ่งเข้าไปตึ้ง ใส่ตัวเลขตัวที่สองเข้าไปตึ้งเฟืองมันจะหมุนอ่าใช้มือหมุนสมัยก่อน
ครับ
มือหมุนฟืบเนี่ยใส่ใส่หนึ่งใส่เลขหนึ่งเข้าไป
ครับ
ใส่เลขสามเข้าไปหมุนปุ๊บมันจะออกมาเป็นเลขสี่
ครับ อืม
หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่
เป็น manual ใช่ไหม
อ่าเป็น mechanic เป็นฟันเฟืองเลย
mechanic เลยครับผม
นะซึ่งมันเป็นสูตรคำนวณมาตรฐาน
ครับ
ของเครื่องคิดเลขอันแรกก็คือบวก
ครับผมอ่าใช่ใช่
พอลบทำยังไงครับ
อ่ายังไงครับ
กลับกัน
ถอย
กลับกันหมุนถอยหลัง
ถอยเฟืองเหรอ ถอยเฟืองอ๋อ
ลบ บวกลบอ่าแล้วทีนี้จะคูณทำยังไงล่ะ
อืม เออไม่รู้อันนี้
อ่าไม่ได้นะครับเรามนุษย์เราเนี่ยมีเครื่องคิดเลขมายุคแรกๆเนี่ยกว่าเราจะคูณได้เนี่ยใช้เวลาเกือบสามสิบปี
คุณ สามสิบปีบวก
กว่าจะคิดวิธีคำนวณได้
แปลว่าเครื่องคิดเลขยุคแรกจะบวกกับลบก่อน
ใช่
ครับอืม
คนที่ทำเครื่องคิดเลขแบบคูณได้เนี่ย
อืม
คือใครรู้ไหมครับ
ใครครับ
คาซิโอ
อ๋อเหรอคาซิโอ
ทำทำเป็นเครื่องคิดเลขไฟฟ้าแล้วคูณได้
ครับ อ๋อเป็นคูณอืมอ่าคาซิโอนี่ก็
อ่าเป็นชาวญี่ปุ่นด้วยนะ
ก็ถือว่าเป็นเต้ยในวงการ
สุดยอดมาก
ในการเอ่อเครื่องคิดเลขเลยนะครับ
ใช่ไหมครับทีนี้คุณเอดาเลิฟเลสเนี่ยนะแกก็พยายามจะสร้างสูตรการคำนวณที่มากกว่าหนึ่ง step คือถามว่าเอ๊ะแล้วสมัยนั้นมันยังไม่ได้เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วมันจะมีโปรแกรมได้ยังไง
ใช่
โปรแกรมก็คือกระดาษเจาะรูอย่างที่เห็นในภาพครับ
ครับผม
นั่นนะครับคือสูตร
ตัวนี้มันมีสูตร
สูตรของการคำนวณ
อืม
ใส่เข้าไปนะฮะใส่ใส่กระดาษเจาะรูแล้วก็ยื่นเข้าไปในคอมพิวเตอร์
ครับ
ในเครื่องคำนวณซึ่งเรียกว่าเครื่อง
ในเครื่องของเขา
Analytic Engine
ครับผม
เครื่อง Analytic Engine ของชาแบบแบดก็จะสามารถเข้าใจสูตรเหล่านี้ได้แล้วก็หมุนเฟืองไปคำนวณตามทิศทางที่ถูกสั่งไป หลังจากนั้นมาครับเราก็เริ่มมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เป็นไฟฟ้ามากขึ้น
อืม ครับผม
อย่างในยุคของ ENIAC
ครับ
UNIVAC
ครับ
ใช่ไหมฮะเครื่อง Mark หกที่เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์แบบหลอดหลอดแก้วสูญญากาศ
ครับ ใหญ่ๆ แบบบ้าน ครับ
ใหญ่เท่าบ้าน
ครับ
นะครับใหญ่ขนาดนั้น
อืม
ยุคนั้นก็ยังต้องเสียบกระดาษเป็นเจาะรูอยู่
อ๋อกระดาษนี้ก็คือเหมือนเป็นโปรแกรม
เป็นวิธีการเขียนโปรแกรมในยุคแรกเสียบกระดาษแบบเจาะรูนี้เข้าไป
อันหนึ่ง ครับผม อ๋อ
บิลเกตเนี่ยนะฮะตอนเรียนอยู่ที่ฮาร์วาร์ดเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะเขาก็คิดค้นวิธีการเขียนโปรแกรมเนี่ยเขาเรียนภาษาโปรแกรมเนี่ยเขาเรียนภาษา
ครับ ครับ
BASIC อะจากกระดาษเจาะรูนะครับ
ใช้กระดาษเจาะรู
เพราะตอนนั้นมันยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ไงบิลเกตยังไม่ได้ทำ
อ๋อ
พี ซี เลย
อ๋อเออใช่
ยังไม่ได้ทำ DOS ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ อืม
มันก็ยังไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์
ก็เริ่มจากกระดาษเจาะนี่แหละ
ใช่ Altair ก็ยังไม่มาจนกระทั่งเขาอายุสิบแปด
อืม
สิบเก้าเขาถึงมี Altair
ครับผมอ๋อแปลว่านี่ก็คือมาตั้งแต่แรก
ใช่ไหมครับ
ๆ เลยนะเนี่ย
ใช่มันก็ input ไม่ได้
อย่างงั้นการเขียนโปรแกรมยุคต้นเนี่ยใช้กระดาษเขียนนะ
ใช่ครับ
ครับผม
หลังจากนั้นจนกระทั่งเริ่มมีเครื่องอย่าง Altair ใช่ไหมฮะ
อืม เครื่องคอมพิวเตอร์
เครื่องคอมพิวเตอร์มานะครับก็เริ่มมีระบบที่ใส่เข้าไปเป็นชุดซอฟต์แวร์
ครับ เริ่มเป็นซอฟต์แวร์ เริ่มเป็นคอมพิวเตอร์แล้ว
อธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจนิดๆว่า
ครับ
ทำไมเครื่องคอมพิวเตอร์ถึงต้องมีโปรแกรม
อือฮึ
เวลาเราสร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมาครับ
ครับ
เราจะมีระบบปฏิบัติการเนี่ยที่มันมีความสามารถคือต้องบอกอย่างนี้ครับเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เครื่องที่เราสั่งให้มันทำอะไรก็ได้นะ
ครับ อืม อืม ใช่ เราเราอา
ถูกไหมฮะ
ถูก
มันคือเครื่องที่ถูกสั่งเอาไว้แล้วว่ามันทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ อา ใช่
ใช่ไหม
ครับ มัน อืม
เราอยากจะพิมพ์ตัวหนังสือขึ้นมาหน้าจอได้มันต้องรู้ฟอนต์ตัวหนังสือมันต้องมี bitmap ของตัวหนังสือ
ใช่ ต้องมี แพตเทิร์น ของตัวอักษรทั้งหลายแหล่
ใช่ไหมฮะ อย่างมันจะบูตเครื่องขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องวิ่งไปจ่ายไฟให้กับฮาร์ดแวร์ส่วนต่างๆทำความรู้จักอุปกรณ์แล้วถึงบูตขึ้นมาถึงเป็น
ครับ
โอ เอส ได้
ใช่ ถูก
แต่มันไม่มีใครที่เขียน โอ เอส ให้มีความสามารถทุกอย่างได้
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะเพิ่มความสามารถให้กับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น
ให้คอมพิวเตอร์ว่าสามารถทำอะไรได้มั่ง ก็ต้องเขียน
เราก็ต้องเขียนเป็นโปรแกรมขึ้นมาซึ่งโปรแกรมเนี่ยก็จะบรรจุชุดคำสั่ง
อือฮึ ครับ
กับชุดการแสดงผลหรือการทำงานชุดนั้น
ใช่
เสร็จเรียบร้อย
อืม ใช่ ถูกต้องใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วถึงเวลาเราก็แค่ใช้เมาส์หรือใช้คีย์บอร์ดหรือใช้เมนูคลิกเลือกคำสั่งนั้นแล้วออกมา
สั่ง อืม ใช่ ๆอาถูกต้อง
ถูกไหมฮะ นี่คือความหมายของคำว่าโปรแกรม
ก็คือโปรแกรมมันกว่าจะครบได้แต่ละอันเนี่ย โอ้โฮ ต้องใช้ พ กำลังเยอะ ใช้ความรู้เยอะเหมือนกัน
พอถึงยุคสักประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆถึง แปดสิบ กว่าๆเนี่ยเราคอมพิวเตอร์มีระบบ
ครับ
Input ละ
อา ครับเริ่มมีเมาส์
เรามีคีย์บอร์ด
คีย์บอร์ด
เรามีเมาส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม
แปดสิบสามใช่
เราก็ Input คำสั่งต่างๆได้แล้วใช่ไหมครับหลังจากนั้นมาเนี่ยมันถึงเริ่มมีภาษานะฮะ
ครับ เริ่มมีภาษาใช่ไหม?
ก่อนหน้านั้นเนี่ยสักประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ย
ครับ
สัก เจ็ดสิบ ต้นๆเนี่ยเริ่มมีภาษาแล้ว
ครับ เริ่มเป็นภาษาที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม
ใช่ภาษาที่ใช้เขียนคำสั่ง
ครับ ครับ
ชุดคำสั่งแล้วก็ compile ทั้งหมดเนี่ยออกมาเป็นไฟล์ไฟล์หนึ่งพอติดตั้งลงไปในเครื่องแล้ว
ครับ
มันก็สามารถเป็นโปรแกรมขึ้นมาได้
ทำงานได้ ครับผม
นะครับชุดภาษาแรกของโลกคือภาษา
ครับ
Fortran นี่ครับนี่คือภาษาโปรแกรมเมอร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกพี่ออสพอมีความรู้ไหมครับผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์เลยผมไม่สามารถอธิบายอะไรได้
อืม ใช่ อ๋อ ผมเคย
เกี่ยวกับ Fortran Fortran มันเป็นภาษาลักษณะแบบไหน
เป็นภาษาที่เขียนขึ้นมานะครับ ใช้ในการสื่อสาร แล้วก็ในการคำนวณ
อ๋อ Fortran นี่เป็นภาษาคำนวณ
ได้นะครับ ใช่ครับผม ก็ใช้ในการคำนวณ
ครับ
อย่างผมเนี่ยเรียนสถิติ
ครับ
ก็จะมีการเขียนโปรแกรมบ้างนะ เริ่มเริ่มจากการเขียน
อืม
Fortran ด้วย แล้วก็มีภาษาต่อมาก็มีภาษา COBOL ภาษาอื่นอีกเยอะแยะเลย
อ่าอันดับสอง
อ้าว เหรอ
ภาษาอันดับสองของโลกก็คือ COBOL
อ้าว เหรอ
นี่นะฮะ
โอ้โฮ
พี่ออสนี่โอ้โหเป็นโปรแกรมเมอร์รุ่นแรกของโลกนี้เลยประเทศไทยไม่ถึงขนาดนั้นทำไมเกิดทำไมเกิดทันเรียนทันครับ
ไม่ไม่ขนาดนั้น เรียนครับเพราะว่าก็เรียนเรียนมาตลอดแล้วก็เรียน Fortran มาเนี่ยจริงๆอ่ะมันเป็นภาษาพื้นฐานตอนแรกผมไม่รู้หรอกว่ามันเก่าแก่ที่สุดแต่หลักการเขียนโปรแกรมเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังใช้หลักการแบบนี้นะใช้เป็นฟังก์ชัน
ครับ อ่า
array เขียน loop for อะไรทั้งหลายแหละ while do อะไรทั้งหลายแหละเป็นภาษาเนี่ยมันก็เป็นพื้นฐานซึ่งทุกวันนี้ภาษา
อืม โอ้
Java
ครับ
หรือภาษาใหม่ๆก็ยังใช้หลักการคล้ายๆกัน
โอ้แสดงว่านี่มันเป็นพื้นฐานที่ดีมากนะ
ในการพัฒนา ที่ดีมากใช่ครับ
ยึดโยงมาจนถึงใช้ใช้ทุกวันนี้
ใช่ครับแต่ว่ามันอาจจะเขียนยากนิดนึงอย่างภาษาต่อมาที่พี่หลามพูดถึงคือ COBOL ใช่ไหมครับ
ครับ COBOL ครับ COBOL นี่ทำอะไรครับ
COBOL เนี่ยก็เป็นโปรแกรมคำนวณเหมือนกันกับโปรแกรมที่ใช้การสั่งคอมพิวเตอร์ให้แสดงผลตามที่เราต้องการได้
อืม ใช่
แต่การเขียนของ COBOL เนี่ยมันจะมีการระบุตำแหน่งด้วยครับว่าจะต้องอยู่บรรทัดไหนคำสั่งมันจะมีสี่
อ๋อ
procedure สี่อะไรเงี้ย
อ่า
จะในแต่ละชุดมันจะมีคำสั่งต่างๆและตำแหน่งจะต้องเป๊ะซึ่งภาษาโบราณพวกนี้ก็เป็นการฝึกที่ดี
ครับ ครับโชคดีแล้วครับที่ผมไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์
ในการ <laughs> อยากเดี๋ยวคุยแล้วผู้ชมจะไม่รู้เรื่อง
นะฮะ นะฮะมันนะมันลำบากเหลือเกิน
นะครับอ่ะภาษา
ฮะ
COBOL เป็นภาษาต่อมาเหรอครับพี่
ใช่ครับแล้วภาษาต่อมาอีกอันนึงก็คือภาษา Basic Basic นี่แหละที่ทำให้คุณบิลเกตแห่ง
Basic
Microsoft เนี่ยเป็น Microsoft จนถึงทุกวันนี้เขาเริ่มต้นจากการเขียนเกมด้วยภาษา Basic
ครับผม
นะฮะแล้วก็เขียนซอฟต์แวร์ให้เครื่อง Altair ด้วยภาษา Basic
ครับผมอ๋อ
แล้วก็เป็นตัวหลักของ Microsoft เลยนะก็คือ Visual Basic มาจนถึงทุกวันนี้
ใช่นะ Visual Basic
นะฮะ Visual อ่านะฮะ
ซึ่งการเขียนโปรแกรม Visual Basic เนี่ยโปรแกรมเมอร์หลายๆคนก็จะเขียนเป็นแล้วก็สามารถทำงานได้ง่ายเลย
ใช่ใช่
เริ่มง่ายแล้วเริ่มง่ายแล้วตัวนี้
สังเกตไหมครับทางฝั่ง Apple หรือ Macintosh เนี่ย ไม่เน้นเรื่องของการ programming เลยนะ
เออ
เขาไม่มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไว้สำหรับการเขียน programming หรือว่ามีซอฟต์แวร์สำหรับการทำ programming โดยเฉพาะ
เออไม่ไม่ค่อยพูดถึงใช่ใช่ใช่เอออันนี้อันนี้สงสัย
ไม่มีเลย นะ ฝั่ง Apple นี่เขียนด้วย Assembly อย่างเดียวเลย
อืม
นะฮะเขียนด้วย Assembly ตัวโครงสร้างของ โอ เอส Apple ก็เขียนด้วย Assembly
แต่ใหม่ๆนี่เป็น C หรือยังไม่แน่ใจใช่ไหม
ใช่น่าจะเป็นเริ่มเป็น C แล้วมาถึงยุคหนึ่งอ่ะ
ครับ
Apple เนี่ยได้เปลี่ยนแนวคิดของการเขียนโปรแกรมใหม่
ครับ
เป็นภาษา Swift
อ๋อภาษา Swift ของเขาเอง
Swift เนี่ยเป็นเหมือนชุดคำสั่งมาตรฐาน
มาตรฐานไว้ใช่
เป็น template
ครับ
คุณแค่ดึงเอาหนึ่งมาบวกกับสอง
อืม
มารวมกับหกแล้วคุณก็จะได้เป็นฟังก์ชันขึ้นมา
เดี๋ยวมันคำนวณให้เอง อืม
ลากและวางเลยครับโอ้เป็นโปรแกรมภาษาสมัยใหม่เลย
ใช่ เป็น no code programming ว่าก็คล้ายๆอย่างนั้น
ภาษา อ่าใช่ ใช่อันนี้แหละผมว่ายุคผมละ
ครับ no code เดี๋ยวนี้โปรแกรมไม่ต้องเขียนแบบ for I do แล้วนะครับเดี๋ยวนี้สามารถเป็นลากมาแปะได้อย่างเช่นถ้าอะไรใส่แล้วแปลงแล้วเป็นอะไรจะไปทางไหนอะไรเงี้ยมันแค่ลากมาแปะลากมาแปะแล้วใส่ข้อข้อความนิดเดียวเอง
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวนี้ง่ายมาก
หรืออย่างทุกวันนี้เขาบอกว่ามีภาษายุคใหม่ๆอย่าง Python
อ่า Py
Python พี่ออนนี่พอเข้าใจไหมฮะ
พอเข้าใจครับ
เป็นไงครับ Python
Python เนี่ยแต่ Python เนี่ยเป็นภาษาที่ยังเป็น hard code อยู่ก็คือเป็นภาษาที่ต้อง
อ๋อ ยังมีโค้ดอยู่
จำคำสั่งจำคำสั่งแล้วก็พิมพ์แต่ตัวคำสั่งพวกนั้นเดี๋ยวนี้มันจะเป็น library แบบสำเร็จเลยสมมติเราเลือกมาว่าโอเคเอ่อสูงวัย
อ๋อ
Cyber เลือกเอาฟังก์ชันสูงวัย Cyber ปุ๊บ
ครับ
พอใส่เข้ามาปุ๊บมันจะก็คำนวณผลมาได้เลยโดยต้องไม่ต้องไม่ต้องเขียน
อืม
detail เขียนรายละเอียดของตัว library ว่าทำงานยังไงมันมีสำเร็จ
ก็มีความเป็น template อยู่ในตัวนิดๆเหมือนกัน
ใช่ อย่างเช่น
ถือเป็นภาษาสมัยใหม่
อ่าสมมุติว่าผมต้องการจะเฮ้ยถ้าคุณพี่หลามเดินผ่านกล้องตัวนี้มาปุ๊บ
ครับ
จะต้องบอกเลยว่าเป็นพี่หลาม
ครับ
ผมต้องเขียนโปรแกรมเยอะมากแต่พอเป็น Python เนี่ย
อ๋อ
เราสามารถระบุเลยว่าเอารูปนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บรูปนี้กลับมา ถ้ารูปนี้ขึ้นมาให้เป็นพี่หลามเลย
แล้วเป็นพี่หลามเลย โอ
แล้วก็ดึง
้
library ตัว Face Recognition มาใส่ปุ๊บมันก็ทำงานได้เลย
โอ้ สุดยอดมาก
ภาษาโปรแกรมนี่สมัยใหม่นี่ง่ายขึ้นเยอะครับ
นี่ครับเดินทางมาตั้งแต่อดีตตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ มาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วก็ยังคงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยเราไประดับควอนตัมเนี่ยผมว่าภาษามันก็อาจจะแบบยิบย่อยลงไปอีก
ใช่ แล้วมันจะเร็วมาก
ละเอียดแล้วเราพอถึงยุค เอ ไอ เนี่ยอย่างล่าสุดเรามีอะไรนะ Chat จี พี ที
โอ้โห
เราไม่ต้องเรียนเขียนโปรแกรมเองแล้วครับเราถามเราแค่บอก Chat จี พี ที ว่าให้เขียน
ครับ
แอปพลิเคชันอะไรมันเขียนขึ้นมาให้เราเสร็จเลย
เป็น เป็นเอ ไอ ที่เขียนให้ เป็น เอ ไอ ที่เขียนโปรแกรมให้
เขียนโปรแกรมได้
ซึ่งเขาก็เอาความรู้จากคนที่เขียนโปรแกรมเก่งๆอ่ะมาให้เราไง
โอ้สุดยอดนะ
ซึ่งนี่คือการแชร์ความรู้กัน
สุดยอดสุดยอด
นะครับ ต้องหัดใช้ เอ ไอ
<laughs> ทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็น โปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับไปดูสกู๊ปพิเศษช่วงท้ายรายการต่อเลยครับตามทันไม่ตกเทรนด์ครับ
ช่วงนี้ไม่ว่าจะหันไปทางไหนก็จะพบกับกระแส วาย ทู เค หรือกระแสย้อนยุคช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงต้นปี สองพัน กลายเป็นกระแสหลักในปัจจุบันที่ดึงดูดกลุ่มวัยรุ่น โดยเฉพาะกลุ่มคน Gen Y ในฐานะผู้ที่เคยอยู่ร่วมสมัยและ Gen Z ที่มีความสนใจในแฟชั่นอดีตนี้ เนื่องจากชื่นชอบในความแปลกใหม่ แต่ก็ยังสามารถเชื่อมโยงกับยุคของตนเองได้ จนกลายเป็นผู้ต่อยอดกระแสบนโลกออนไลน์โดยการกลับมาของกระแส วาย ทู เค นอกจากเรื่องของแฟชั่นแล้ว ยังรวมไปถึงไลฟ์สไตล์ การถ่ายรูป เพลง รวมถึงอุปกรณ์ไอทีย้อนยุคอีกด้วย วาย ทู เค คืออะไร วาย ทู เค ย่อมาจาก Year สองพัน หรือปีคริสตศักราช สองพัน ซึ่งเป็นยุคที่เทคโนโลยีและอินเทอร์เน็ตกำลังเริ่มเบ่งบานเฟื่องฟูไปทั่วโลก แฟชั่นในยุคนั้นค่อนข้างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เกิดจากการผสมผสานกันระหว่าง pop culture ของชาวมิเลเนียลและการพัฒนาของเทคโนโลยีในยุคนั้นที่ให้ความรู้สึกว่าล้ำสมัยแต่ก็ย้อนยุคเรโทร ตัวอย่างแฟชั่นที่มักจะเห็นได้ชัดเจน คือเสื้อตัวเล็กสายเดี่ยว เอวลอย กางเกงเอวต่ำ รองเท้าส้นเตารีด สีสันสดใส โดยเฉพาะสีชมพูที่เป็นเหมือนสีธีมหลักของยุค ทำไมคนถึงกลับมาอินกับอดีต รุ่นเก่ากับวันวานและความคลาสสิกบางอย่างที่สะกดใจคนรุ่นใหม่ หลายคนอายุมากขึ้นก็มักจะนึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กซึ่งจะเป็นบรรยากาศบางอย่างที่พิเศษจากความทรงจำ ไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าที่เคยได้ฟัง รถเข็นไอติม สายไหมหยอดเหรียญ ขณะเดียวกันก็เป็นความคลาสสิกที่ตื่นตาสำหรับคนยุคใหม่ หลายคนอาจเคยฟังเรื่องราวของพ่อแม่ และอยากเข้าไปสัมผัสกับช่วงเวลาเหล่านั้น ซึ่งการที่คนรุ่นใหม่มาเจอกับ วาย ทู เค ก็เหมือนการค้นพบ New Fashion ในรูปแบบที่เราหา ref จากการนั่ง Time Machine ที่ชื่อว่าโซเชียลมีเดียไปยังอดีตนั่นเอง ยุคโรแมนติกที่ทุกอย่างค่อยเป็นค่อยไป ในยุคนั้นการบอกรักผ่านจดหมาย โทรหาหวานใจผ่านตู้โทรศัพท์ ในยุคที่เทคโนโลยีไม่ได้มีบทบาทช่วยบอกรักขนาดนั้น เสน่ห์ของการรอใครสักคนติดต่อกลับ ไม่ต้องเร่งรีบในความสัมพันธ์ ก็เป็นความคลาสสิกที่ยังทำให้เราอบอุ่นหัวใจ หลีกหนีความวุ่นวายในโลกที่หมุนไปไวมาก พอมาถึงยุคนี้ที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไว และเทคโนโลยีที่แทบบังคับให้ชีวิตประจำวันของเราไวยิ่งกว่านั้น จนปัญหาคือเราเริ่มสมาธิสั้น หรือจดจ่อกับโทรศัพท์มากเกินไป ในขณะที่ของยุค วาย ทู เค ทำให้เรารู้สึกสบายๆ แต่ไม่เหงา ไปกับโลกของสะสมเก่าๆ และการปล่อยให้เวลาไหลไป ความสุขจากการมองย้อนกลับไป นอกจากจะมองผ่านความทรงจำของตัวเองแล้ว ซีรีส์ ภาพยนตร์ก็เป็นจุดร่วมในการแชร์ประสบการณ์ของคนในวัยเดียวกัน การไปดูภาพยนตร์ย้อนยุคก็เหมือนพาตัวเองกลับไปตอนอายุเด็กอีกครั้ง ความเครียด ความกดดัน และปัจจุบันที่ไม่เป็นใจ ว่ากันว่าไม่ว่าจะเป็นคนวัยไหน แต่เมื่อเราโหยหาอดีตเมื่อไหร่ แปลว่าเราอาจรู้สึกไม่พอใจในปัจจุบัน และอนาคตที่ไม่แน่นอนก็สร้างความเครียดและกดดัน ทำให้เราอยากหลีกหนีเพื่อกลับไปยังช่วงเวลาที่เรียบง่ายกว่านี้ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่ไม่มีความสุขกับชีวิต เพราะอาจจะอินกับแฟชั่นเฉยๆ เพราะโดยรวมแล้วเทรนด์ฮิตก็จะหมุนเปลี่ยนไปตามเวลา และไม่มีกฎของโลกข้อไหนที่ระบุว่าเทรนด์จากอดีตจะไม่วนกลับมา ราคาจับต้องได้ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญคือเนื่องจากกลุ่มผู้บริโภคหลักของกระแส วาย ทู เค คือกลุ่ม Gen Z ดังนั้นราคาจึงเข้ามามีบทบาทด้วยกัน คือเสื้อผ้า ไอเทม และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่อิงกระแส วาย ทู เค มักจะมีราคาจับต้องได้ ทำให้ดึงดูดผู้บริโภคได้ง่าย ด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้ได้เห็นแบรนด์ต่างๆ ออกผลิตภัณฑ์และโฆษณาที่อิงกับกระแส วาย ทู เค มากมาย เพื่อเป็นตัวแทนสะท้อนความคิดของกลุ่มวัยรุ่นในยุคนี้ที่โหยหาคิดถึงอดีตในยุคที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ใช้ชีวิตได้สนุกเต็มที่แบบไร้กังวล แสดงออกถึงความเป็นตัวเอง ความรู้สึกขัดแย้งทางความคิดเกี่ยวกับโซเชียลมีเดีย และการบริโภคสินค้าที่ราคาจับต้องได้ จึงกลายเป็นที่มาของกระแสความนิยม วาย ทู เค ในปัจจุบันนั่นเอง
ทั้งหมดนี้คือรายการสูงวัย Cyber
สูงวัย Cyber
รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ อยู่ที่ถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ เรามีเว็บไซต์ด้วย เว็บไซต์เราคือ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี นะครับ แล้วก็มี เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี ที วี แชนแนล นะครับ ให้เข้าไปติชมแนะนำรายการกันได้นะครับ เจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รายการสูงวัย Cyber ตอนต่อไปตอนที่ สามสิบสอง ครับ
ช่วงปังแน่แค่ทำตาม เราจะมาเปลี่ยน background ของ Windows ครับสำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์บ่อยๆ ทุกวันเนี่ยบางทีเราก็เบื่อ background เดิมๆ อยากจะเอารูปของเราไปใส่ใน Windows ในจอคอมพิวเตอร์ของเราให้สวยๆ เราอยากที่เราไปเที่ยวมาอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้ หรืออีกอันหนึ่งคือการเข้าอินเทอร์เน็ตครับ
และช่วงที่สองครับกว่าจะมาเป็นระบบ World Wide Web โอ้โหเรามีอินเทอร์เน็ตเรามีเว็บไซต์และเชื่อมโยงกันทั่วโลกได้อย่างไรใครเป็นคนคิดค้นทุกวันนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ไปชมกันครับ
โดยปกติเนี่ยตัวใน Windows ยุคใหม่ Windows สิบเอ็ด เนี่ยเขาจะมี pattern background มาให้เยอะมากนะครับหรือแม้กระทั่งโทรทัศน์ครับ
ครับ
โทรทัศน์สมัยใหม่ในยุคนี้เวลาที่เราไม่ได้เปิดอะไรอ่ะแต่เราเปิดเครื่องไว้อ่ะพอพักหน้าจอสักพักจะเป็นรูป art รูปงานศิลปะ
เฮ้ย
อัตโนมัติขึ้นมาเลย เป็นกรอบรูปเลย
อันนี้อันนี้อันนี้ภาพภาพหน้าจอนี้รวมไปถึง screen saver ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นเหมือน background เป็น
โอ
screen saver ด้วย
้ เซอร์ทิมเบอร์เนอร์ลีเนี่ยก็เลยคิดค้นว่าแล้วถ้าเราสร้างเหมือนกับเป็นเอกสารชุดหนึ่งขึ้นมา
ครับ
แล้วเราเอาเข้าไปวางไว้ในเซิร์ฟเวอร์กลางที่มันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่
ครับ
ใครก็ตามที่อยู่ที่ไหนก็ได้
สามารถดูเอกสารชุดนี้ได้อืม
ในโลกนี้สามารถผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วมาเปิดเอกสารชุดนี้ได้
อืม โอ
เขาจึงคิดทฤษฎีนี้ขึ้นมาครับ
้ ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อทฤษฎีนี้ว่า World Wide Web